เนาะเพราะว่ามันจะดึกแล้วก็จะรันเนาะเผื่อผู้บริหารจะมีอะไร
สวัสดีค่ะพี่น้องของเราช่องน้องรถเมย์นะคะ วันนี้เราจะพาไปดูบรรยากาศนะคะ
อ่ะสิ่งที่อยากบอกมีสามอนะคะ อยู่ที่ไหนเขาจะพูดสามอเลยกับ
บรรยากาศอ่าอะไรนะ
สำหรับศิลปินนะคะ อันดับแรกคืออดทนอแรกนะคะอที่สองคืออละอายอายอายอะไร
บรรยากาศ ตอนนี้เราทำอะไรอยู่บอกบอกบอกเขาสิ
ทำอะไรก็ช่างให้ละอายแก่ใจร้ายในสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง
กำลังกำลังทำอะไร ปฐมนิเทศอยู่ค่ะ
แม่พรเขาไปพูดแล้วเรื่อง
ตอนนี้ก็คือปฐมนิเทศนะคะ
ขายคนอื่นกิน
ขนมมีแค่คืออะไรมะ
เขาจะเป็นหยังกระซังเฮ็ดงานร่วมกันเนี่ย
ปฐมนิเทศก็คือ อ่าพูดคุยอบรม
เขาที่เป็นอะไรก็ช่าง
เสร็จแล้ว
มันไม่ใช่เรื่องของเรา
ข้าวเสร็จแล้วหนูไปกินข้าวไป
เขาที่ไม่ได้มาไล่เงินล้าน เขาได้มาไล่เงินแสนก็ช่าง
ตอนนี้เรากำลังปฐมนิเทศนะคะ
อย่าไปยุ่งเรื่องคนอื่น
บรรยากาศปฐมนิเทศนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศนะคะ
ย่างออกมาในทีฉันมีหน้าที่อย่างเดียวออกมาหน้าเวทีทาว่าเขา เขาจะเป็นยังไงก็ช่าง เขาจะว่าเราช่างเขา เขาเหนื่อยพูดเขาก็จบแล้ว จบไปนั่นคือการอายที่สอง
นี่นะคะตอนนี้กำลัง ครู่ดอนหรือครู่วี่กำลัง
และอายที่สามคืออดออม
พูดนะคะ
รวยมันได้กระซังไม่มาไล่เงินล้านคล่องข้อกระซังกับคุณบ่เก็บบ่อดบ่ออม
กำลังเว้านะคะ
จนเหมือนเดิมค่ะ มีสามบอที่ฝากมีแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณนายที่สองนะครับ ครัวกวี เอาช่วงนี้ก่อนที่ไปถึงทางนั้น ขอจีเชิญหัวหน้าใหญ่จากหน่อยนะครับ เพราะว่านั่งเกือบสามชั่วโมงเต็มๆครับ ช่างไพมงคลสตูดิโอครับตอนนี้เอาบอกกับลูกหลานบอกกับพี่น้องจักหน่อยแน่ปีนี้มีอย่างแน่เฮาเอาชัดเจนเลยนะครับ นี่คือไม่ธรรมดา
เช็คเช็คขออนุญาตลูกๆสุขุสุขคนครับความหักความแพงครับ
ป้าลูก เยอะนะคะ
อาจสิเว้าบ่เก่งแต่ว่า
ปีนี้เต็มเวทีนะคะพี่น้องค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์มาอยู่กับเพชรลำเพลินปีนี้ก็สิพัฒนาระบบเสียง ระบบมอนิเตอร์ ทุกสิ่งอย่างที่ตอบโจทย์ลูกๆก็มีหยังก็บอกพ่อไพได้และ backstage ทุกคนได้ แค่นี้ลูกขอบใจทุกคนครับ
โอ้หน่อยๆเขียนๆเนาะนะครับ นี่คือผู้ดูแลระบบนะครับ ช่างไพมงคลสตูดิโอเอามาสร้างสุขมาจากหน่อยเนี่ย
วันนี้ก็ไม่ต่ำกว่าสองร้อยชีวิตนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ
มาจากหน่อยนะครับ นี่
พี่น้องคะผู้ใดอยากบอกว่าปีนี้ผู้ใดจ้างงานนะคะ
โบไม่ครับพี่กับน้องครับลูกกับหลานตัว
ผู้ใดเป็นเจ้าภาพนะคะ
เอ่อ
รับรองไม่ผิดหวังนะคะ
ผู้ดูแลเวทีใหม่เพชรลำเพลินนี่นะโอ้ยดียุ่ยว่าหลง
อะไร
สวัสดีลูกๆทุกคน
นั่นนี่
เอ้าทำไมได้มานั่งอยู่นี่
ช่างสุข
เมื่อกี้ทำไมนั่งอยู่ตรงนั้นอยู่เลย
สำหรับพอสุกเด้อ
พ่อให้มานั่งอยู่นี่
ก็
เหรอ
หนูก็โมโหคือกัน
หลายๆคนก็สิฮู้จักดี
เออ นั่งนี่แหละ
ว่าเป็นจังได
อัน
เออ
เขาเจ้าเอิ้นหยังเกาะ
พอสุกก็ได้มาอยู่นี่อ่าปีที่แล้วปี
หัวหน้าสั่ง
หึ
กาย
หัวหน้าสั่ง
เออ
หัวหน้าสั่ง
เรื่องเงินเรื่องหยังอ่าหัวหน้าพรเพิ่นก็จ่ายซุมื้อล่ะ
ใช่หัวหน้า หัวหน้าสั่งโอ้
ดีอยู่
หัวหน้า
เออ
แต่
สั่ง
อยากให้ทุกคนสบายใจว่าเรื่องเงิน
ถ้าลงจากเวทีแล้วก็คือพ่อ แต่ว่าตอนนี้พ่อ
อ๋อ
กับทางวงเพชรลำเพลินปีนี้
เป็นหัวหน้าอยู่
<laughs>
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ตอนนี้เพิ่นเป็นหัวหน้าแม่นบ่
ชัวร์เด้อ เออ
ตอนนั้นเพิ่นยังสิเป็นพ่อ
พอสุกบ่มีหยังหลายเรื่องไว้ที่พอสุกก็จะดูแลให้เต็มที่
ตอนนี้นะคะกำลังปฐมนิเทศนะคะพี่น้องคะปฐมนิเทศตั้งแต่สี่โมงแลงนะคะ
ครับอ่าเวทีใหม่เฮาการดีไซน์ออกมาปีนี้ก็บ่แพ้วงอื่น บ่ให้อายวงอื่นเขาว่าเออว่าปีนี้วงไหน เป็นจังไดแต่ว่าประตูดีไซน์เองที่เฮาปีนี้คือคือคือบ่แพ้วงอื่นเนาะเอาให้ทุกคนสบายใจมีหยังก็บอกพ่อเด้อทุกคน
น้องนั่งเจ็บท้อง
มองนี้บ่ดีบ่ดียังไงพ่อแก้ไขได้ อ่าครับนี่ล่ะ
เอาขอบคุณสร้างสุขครับโอ้ มีแต่หัวหน้าใหญ่ๆนะครับอยู่น้ำกันผู้ดูแลระบบเอาสร้างฮักเป็นตะโบน้ำมูวะนี่ เออเอาถือว่าอยู่น้ำกันนี่สร้างฮักเอาต่อไปนะครับใส่อซอนะครับผู้ดูแลประพันธ์เพลงนะครับเกี่ยวกับเรื่องเพลงเอาอซอเกษตรเพชรลำเพื่อนครับ
ขอบคุณครับจะสวัสดีสำหรับอายเอื้อยนะครับ ผู้บริหารที่ให้ความไว้วางใจในฤดูกาลนี้ อ่าตลอดการเขียนกลอนลำทุกกลอนนะครับ ที่เฮาสิใส่ในโชว์ปีนี้ เอาบ่บอกหยังหลายนะครับ ผมสิเปรียบเฮาทุกคนนี่เลือดเพชรลำเพิ่นนี่เปรียบดังสายฝนเด้อครับ เด้อที่ล่นลงมาจากฟากฟ้ามาเป็นสายน้ำเพชรลำเพิ่นบาดที่นี่เฮาสิเมื่อยจักหน่อยบาดยามเฮาไหลจากหุบเขาต่างๆ ไหลลงไปเล่นน้ำหมู่บ้านน้ำชุมชนน้ำเมืองน้ำไห่น้ำนาแต่เฮาสิไหลไปใสเฮาสิไหลไปใส่เงาต้นเพชร ต้นเพชรลำเพิ่นนี่ ไหลไปปลูกมันผู้ลังคน ก็อาจสิเมื่อยแน่สิลาแน่แต่ให้เราสู่สู่จนว่าต้นเพชรลำเพิ่นนี่มันงอกงามได้กินเม็ดกินหน่วยกินผล เป็นเพชรลำเพลินสู่ๆครับทุกคนครับ
โอ้ มาเว้าดีอซอเกษตรเพชรลำเพื่อนครับในผู้ประพันธ์ก่อนลำเอามาช่วงนี้นะครับลูกสาวฝากสำหรับ อย่าลืมเด้อไป ไปโปรโมทซอยกันนะครับระหว่างเพลง เพลงใหม่ของลูกสาวนะครับอ่า หอบฝันคำโค้งแล้วก็ของเพลงแม่พรตอนนี้ศิลปินท่านต่อไปมันสิตามสเต็ปเด้อบ่ต้องอดเอาทุกคนให้ใส่ความอดทนพอเบิ่งอยู่นะครับเอาพอทุน มีแนวมากบอกกับพี่กับน้องจังหน่อยนะครับเอากล้องให้ลูกถือ
เอา
นะครับ มา
เอามาค่ะ
นะครับขอบคุณพี่น้องเขาก็สิได้ลง
เอากล้องให้ลูกถือ
ได้ทำงานได้กินเขาเนาะ นะครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
เอาสวดๆให้พอทุนสายจวดแน่ผู้บริหาร
ครับก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดี คุณพ่อคุณแม่ พร้อมด้วยลูกๆทีมเพชรลำเพลินทุกชีวิตทุกดวงใจ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะคะ
สำหรับผมก็ บ่มีหยังเบาหลายครับ เพราะพ่อผู้ใหญ่ก็เบาไปหลายแล้วแม่พรก็เบาไปเบิดแล้ว
กดไลค์กดแชร์กันไปนะคะพี่น้องค่ะ
ผมก็มีแค่ว่า ขอให้ ทุกดวงใจทุกชีวิตที่เขามาที่จะร่วมเดินทางในซีซั่นสาม หกสิบหกถึงหกสิบเจ็ด ขอให้ตั้งใจเอาอดเอา ทำดีคิดดีสิ่งดีๆจะตามมา และก็ขอ ฝากลูกๆเนี่ยเด้อกลางเว้นหางเทือเนี่ย บางคนสิจำพ่อบ่ได้ สิย่างผ่านเซ้ยฝนตกกลางคืนจังจำได้บัดนี้ เพราะพ่อจะอยู่หน้างานตอนกลางวันกับกลางคืนจะแต่งตัวบ่คือบ่คือบ่คือเก่าจังซี่เนาะเอาก็ให้จำไว้ครับเนี่ยนะบ่ได้ว่าบ่บ่เคารพดอกแต่ว่าให้จำให้จำหน้าไว้ชัดๆ <laughs> อย่าจำแต่กลางคืนให้จำกลางเว้นนำ
จำมาให้จำมาผู้ใดเป็นไผบ่ค่ะ
แมนเขาจำบ่ได้
อย่าอย่าหลงกันอย่าหลงกัน
เอาบ่ว่าหลายเอาสำนีแหละครับครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
ครับเอาขอบคุณนี่แหละครับผู้ถือว่าผู้ร่วมทุกข์ร่วมสุขมานำกันนะครับก็คือพ่อทุนเป็นเซี่ยวพ่อก็มาอยู่นำกันได้สามปีแล้วก็ถือว่าเป็นทีมผู้บริหารนำกันกับแม่พ่อนก็หลักๆก็คือพ่อกับแม่
เอาพ่อเอาขึ้นไป อันนี้
นะครับต่อมากับพ่อทุน
นะคะหน้าตาแต่ละคนนะคะ
นะครับแล้วก็สิมีแผนกผู้บริหาร
นะคะ
ฉะนั้นแล้วมื้อนี้ตั้งแต่เวลาห้าโมงแลงเนาะเฮาปาดตอนนี้เวลาสองทุ่ม
ตั้งแต่สี่โมงครึ่ง
สามชั่วโมงกว่านะครับที่เฮาปฐมนิเทศมาพี่น้องที่ชมอยู่ในทางไลฟ์สดตอนนี้ สามพันกว่าร้อยท่านครับประธานอภัยเด้อที่ให้เบิ่งตอนนี้เพราะว่าจริงๆแล้วนะครับจะเสื้อพี่น้องได้เห็นยูทูบเบอร์ทุกๆช่องตอนนี้นะครับเฮ็ดได้ครับตอนนี้เดี๋ยวพ่อจะให้พักกินข้าวเพราะว่าทีมงานอาจารย์นักดนตรีจะได้ standby เดี๋ยวยูทูบเบอร์นะครับหลังจากกินข้าวเสร็จมาร่วมตัวกันในช่วงอาจารย์อยู่หน้าเวทีนี่แหละครับทุกคนเลยและกับมื้อนี้เป็นหยังจังเสื้อพี่พี่น้องได้เห็นทางช่องนี้นะครับนี่คือบุคลากรของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินในฤดูกาลนี้นะครับเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมเบิ่งแล้วยุ่นนี่เกือบสองร้อยคนคนนี้แมนบอกกันว่าสองร้อยนะครับยังไม่รวมแดนเซอร์อีกส่วนหนึ่งแล้วก็บุคลากรที่ทั่วไปนะครับ
แม่นค่ะพี่น้องค่ะหลายแห้งค่ะ
รวมแล้วกับเป็นวง หมอลำระดับใหญ่อีกวงหนึ่งฝากพี่น้องเด้อนี่คือบุคลากรนะครับบ่ว่าจะเป็นทางด้านศิลปินนักแสดงแดนเซอร์อาจารย์ดนตรีทีมผู้อยู่เบื้องหลังนะครับพนักงานหัวเรือใหญ่ๆมือนี้ก็ขอบคุณจากใจจริงสร้างซอยกันเด้อนะครับสร้างซอยกันมีหยังบ่คอยบ่แห้งบ่ต้องอย่าคิดครับอย่าไปคิดว่าเป็นเรื่องผิดกันเป็นการปรึกษาหารือกันเป็นเรื่องของงานต่อไปเฮาก็จะมีแต่งานมีแต่งานกับเงินนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นอาชีพเจ้าของก็ขอบคุณไอ้ไส้พี่น้องสุขุสุคนเด้อผู้บ่ได้เว้ากับบ่ว่ากันนะครับผู้ได้เข้าร่วมประชุมตั้งแต่ถือว่าเป็นการปฐมนิเทศในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ดเฮาสิได้พ้อกันอีกเทื่อนึงนะครับปฐมนิเทศคือปีหกเจ็ดหกแปดเด้นะครับอดซาเอาให้มันอยู่ในน้ำกันนะครับให้มุมปี ให้มีแต่สิ่งดีๆตลอดไปกับทุกคนเด้อนะครับขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมาอยู่เพชรลำเพิ่น
อะไร
ก็ให้มีแต่แนวดีให้มีแต่เงินแต่ทอง
อะไร
แต่ความงดความงามความสวยความงามความมีแต่สิ่งดีๆนะครับตลอดไปฉะนั้นแล้วมื้อนี้นะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเฮากะคงเสียอำลาพาจากกันเนาะ
อะไรนะ
ไปกินข้าวก่อนเด้บ่แม่นเมียเด้ อำลาพาจากบางนี้ไปกินข้าวแล้วก็มาคุยกันมื้อนี้ได้ซ้อมสคริปต์แล้วก็แล้วก็สิได้คุยเรื่องอ่ะก่อนซ้อมสคริปต์กินข้าวแล้วมาพักนะครับ
อะไรคือกระแลม
YouTube ที่ใส่เวลาบ่บ่โดน
อะไรคือกระแลม
ที่เว้าทักความเข้าใจแค่นั้นนะครับ YouTube ทุกช่องนะครับอยู่หน้าเวทีเลยอาจารย์นักดนตรีก็
เขาเอิญยังก่อ
นะครับขอบคุณทุกคนนะครับเตรียม
เอิญไหมวะ เอิญไม่ดู
นะครับขอบคุณขอบคุณขอบคุณชัยโยชัยโยชัยโย
กะแลมหนูรอน้องอยู่หนูทำซื่อ
ขอบคุณครับ
กะแลมโอ้ยเมืองลาวเอิญไอติมมากะแลมพี่น้องกะแลมค่ะนะพี่น้องคะอุ้ยไปไปแล้วไปแล้วไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะฝากไว้สำหรับนี้นะคะเอออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องน้องรถเมล์นะคะไปแล้วค่ะ